พร้อมแล้วครับพี่น้อง ป้าตัวสามชั้น3 โล หมูต้มเบียร์ครับ ตามด้วยเบียร์สดเบียร์ไปเลย กลิ่นหอมครับ สดมาก เข้มข้นฉ่ำๆเลยครับพี่น้อง เอาน้ำซุปที่เราต้มเนี่ยราดไปหน่อย ดูเยิ้มๆฉ่ำๆนะพี่น้องดู มาแล้วครับพี่น้อง สวัสดี FC ครัวลุงเด่นครับพี่น้อง วันนี้ครัวกระทะยักษ์มาอีกแล้วนะ สวัสดีผู้จัดการส่วนตัวด้วยนะครับ
ค่ะ สวัสดี FC นะคะ
วันนี้มีสูตรเด็ดพี่น้อง นี่ จะทำเมนูเด็ด หมูสามชั้น ต้มเบียร์ครับพี่น้องนี่หมูสามชั้นสวยๆเลยนี่ นี่โอ้โหเป็นสูตรผีบอกนะ แต่ว่าคนทำเนี่ยบอกมา แต่ว่าคนทำตายไปแล้วนะ
โอ้
สูตรนี้นะนี่พี่น้องดู
คนทำตายไปแล้ว เขาเป็นอย่างไรวะนี่
ตับแข็งตาย
ตับแข็งตาย
เบ้ย
แต่ว่าก่อนที่เขาจะตายเขาให้สูตรเรามา เดี๋ยวเรามาทำกันเลย มีหมูสามชั้น ขิง ต้นหอม พริกไทย ซอสจีน ซีอิ๊วเวียดนาม อันนี้ผมดัดแปลงมา แล้วก็มีกระเทียม ตุ๋นนานๆ รับรองสูตรนี้จะนุ่มแล้วก็ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบแซ่บๆ รับรองแซ่บแน่นอน ไปจัดเลยพี่น้อง ครัวกระทะยักษ์มาแล้ว โอ้โห มาแล้วพี่น้อง สามชั้นเนื้อแบบต้องไม่ต้องเอาเนื้อที่มันหนาบ้าง ที่มันหนามากแบบนี้พอดี เห็นไหมความหนาของสามชั้นพอดีครับแต้มาเลย ผมเนี่ยถนัดมากนะกับไอ้สามชั้นเนี่ย มันแซ่บครับพี่น้อง เดี๋ยวกรีดเลยดีกว่า กรีดมา นี่เนื้อกำลังสวยๆนี่เดี๋ยวหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นให้ดูครับพี่น้อง เอาสัก4 ชิ้น สูตรนี้ไม่ต้องหั่นเล็กนะครับ เดี๋ยวผมตุ๋นมามันจะเป็นสีทองนะ ความนุ่มนี่กินกับกระเทียมสดครับ แล้วก็พริกขี้หนูสวน เดี๋ยวเราหุงข้าวกับเตาถ่าน วันนี้เราจะตุ๋นกับเตาถ่านกับกระทะยักษ์ครับ พร้อมแล้วครับพี่น้อง ป้าตัวสามชั้น3 โล ได้เรื่อง หั่นเลย หั่นไปพอดีคำครับ เดี๋ยวตุ๋นเต็มกระทะเลย พอดีคำพอดีคำ สีทองอร่ามฉ่ำเลยนะเดี๋ยวหั่นหมูแป๊บเดี๋ยวตั้งกระทะครับวันนี้ตุ๋นเตาถ่านแซ่บแน่นอน นี่ เราใช้หมูสามชั้น3 กิโลไปเลย เพื่อความอร่อยครับพี่น้อง มาดูวิธีการทำครับพี่น้อง ตามน้ำมันพืชลงไปก่อน ตามด้วยกระเทียมเจียว ใส่กระเทียมไป น้ำหอมแล้ว น้ำตาลปี๊บกล้องตามมาเลยครับเอาน้ำตาลปี๊บเนี่ยไปผัดกับน้ำมันเลยนะ รวนไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำตาลปี๊บละลายครับพี่น้อง น้ำตาลปี๊บละลายครับ นี่แหละ โอ้ผัดน้ำมันหอมแล้วครับพี่น้องนี่ ผัดจนหอมแล้วแล้วก็ตามด้วยนี่เลย หมูสามชั้นที่เราเตรียมไว้ล้างสะอาดนะครับลงมาใส่เลยพี่น้องกล้องตามมันเลยนี่ ผัดไปเลย รวน ฟังเสียง ครับ กล้องขึ้นมาเห็นแล้ว ตามด้วย พริกไทยขาวใส่ลงไปเลย รากผักชี รากผักชีไปกล้องทำดูที่รากผักชีกล้องทำครับต้นหอมครับใส่มัดต้นหอมนะแล้วก็ซีอิ๊วหวานซีอิ๊วดำ ใส่ไป ผัดจนหมูมัน ผัดหมูสามชั้น โอ้สีได้กลิ่นได้หอมแล้ว มาขั้นตอนสำคัญครับพี่น้อง ขออนุญาตทุบ ขิงใส่ก่อนแล้วมาละนี่อ่ะใส่นี่ก่อนก็ได้ไม่เป็นไร หมูต้มเบียร์ครับตามด้วยเบียร์สดเบียร์ไปเลย กล้องขึ้นมาเลยครับ นี่ เพิ่มความอร่อย ได้กลิ่นหอมครับ สดมากเอาที่ไม่สดมาก ทุบขิง หอมครับใส่ขิงเข้าไปหัวหนึ่ง ตุ๋นไปด้วยกัน เติมน้ำเปล่าไปหน่อยเดี๋ยวมันจะไหม้เกิน ซีอิ๊วซอสจีน ซีอิ๊วขาวจากเวียดนามขวดนี้ยังไม่ได้เปิดเดี๋ยวขวดที่เปิดมี ตามด้วยซีอิ๊วขาว เวียดนาม ถึงเวลา รอรอรอเดี๋ยวจะฟองฟอดขึ้นมาเลยนะหาอะไรมาปิดสนิทไว้เลยครับตุ๋น 2-3 ชั่วโมงรับรอง นี่เคี่ยวไปเลยหอมขิงขึ้นมาแล้วครับ พริกไทยเม็ดขาดไม่ได้เด้อ กระเทียมเจียวเด้อ ตั้งแป๊บเดียวเดือดแล้วครับพี่น้องนี่เดี๋ยวหาฝามาปิดรอ2 ชั่วโมง โอ้ใบตองใหญ่ดีครับเนาะ กล้วยน้ำว้าพันเตี้ย บ้านสวนลุงเด่นสวนครัวลุงเด่น ปิดไปเลย นี่ตุ๋นไว้นี่ยังไม่ต้องปรุงอะไรมากมาย เดี๋ยวมันก็จะนุ่มขึ้นแล้วหอมขึ้น ถึงเวลาก็ปิดฝา แค่นี้พอ เดี๋ยวเวลาที่เหลือเราไปตำน้ำจิ้มกันพี่น้องตำน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ แล้วก็เอาสามชั้นต้มเบียร์เราเนี่ยไปกินกับข้าวสวยเดี๋ยวหุงข้าวฮ้อนๆเหมาะขนาดพี่น้อง มาแล้วครับพี่น้อง มาดูหน่อย ต้มไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง อู้นี่ลุงเด่นเติมเกลือแกงนะครับพี่น้องแล้วก็ซอสน้ำมันหอยหน่อยหนึ่งตุ๋นไปเลยครับพี่น้อง3 ชั่วโมงเดี๋ยวเจอกัน นี่ต้นหอมเราเริ่มจะคงส่งความหวานนะครับป้าต้องหอมอีหลีพี่น้อง สูตรนี้ ถึงว่าฝันได้แม่นมากปะโทปะโทปะโทพี่น้องอ่ะปิดฝาไว้เลยครับพี่น้องเติมเกลือแกงไปหน่อยนะครับซอสน้ำมันหอยเพิ่มหน่อยหนึ่งแอบชิมน้ำซุปแล้วได้เรื่องเลยปิดเลยครับ ปิดตุ๋นไว้เลยพี่น้องระหว่างที่รอเราก็ทำน้ำจิ้มไปรอเลยครับพี่น้องโอ้แซ่บๆใส่มะนาวแท้ๆไปเลยนะครับตำเลย
พริกกระเทียมใส่ไปเลยพริกเผ็ด
ตามด้วยรากผักชีเข้าไปตำกับน้ำจิ้มครับแซ่บแน่นอนใส่เกลือเป็นหลักด้วยนะครับ น้ำปลาใส่ผสมกับเกลือนะครับพี่น้องน้ำจิ้มจะได้อร่อย ใส่น้ำตาลปี๊บแล้วก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวผสมกันด้วยนะสองอย่างเลยครับ จะได้หวานคนละแบบนะความอร่อยก็จะเพิ่มขึ้นครับพี่น้องเหยาะน้ำปลาน้ำมะนาวไปเยอะๆมะนาวโอ้โหใส่มะนาวเป็น 3-4 ลูกเลยพี่น้อง
3 ลูกเปรี้ยวๆเลยมันจะสิตัดกันชิมกันไหมชิมกันนะ
น้ำจิ้มหอยแครงก็ได้อะไรก็ได้ใส่เข้าไป
ยั่วๆ หนึ่งสองผักชีสักหน่อย
ป้าพี่น้องดูนาฬิกาครับ 17:09 น.ครับ ตุ๋นมาซะแบบหูเปิดให้ดูหน่อยป้าโธ่นี่ตุ๋นกี่นาทีครับโอ้ดูสีสันหมูไข่สาวกหมูสามชั้นนะครับพี่น้องนี่ป้าโธ่น้ำจิ้มซีฟู้ดตำเรียบร้อยครับพร้อมรับประทานเลยพี่น้องดูขิงครับน้ำยายุงเย็นป้าโธ่อันนี้บอกแล้วใครยังไม่ได้ชิมอย่าเพิ่งตายคนบอกมาว่ายังไม่ได้ชิมอย่าเพิ่งเป็นอะไรไปนะครับอ๋อพี่น้องดูเยิ้มๆฉ่ำๆครับตุ๋นแบบต้องใช้เวลานิดนึงแต่ว่าคุ้มค่ากับการทำครับพี่น้องนี่เดี๋ยวเราไปตั้งโต๊ะชิมกันเลยครับพี่น้องน้ำลายไหลมากเข้มข้นฉ่ำๆเลยครับพี่น้อง ป้าโทพี่น้องสมคำร่ำลือครับสะโท ทั้งความหอมความฉ่ำกล้องมาดูใกล้ๆเลยนะนี่จะราดแล้วนะครับเอาน้ำซุปที่เราต้มเนี่ยราดไปหน่อย ดูเยิ้มๆฉ่ำๆนะพี่น้องดู นี่ฉ่ำๆซอส น้ำซอสที่เราเคี่ยวจากนี่ครับโอ้ คักแท้พี่น้อง นะมีโอกาส ลองไปทำดูครับพี่น้องเดี๋ยวผมชิมให้ดู เดี๋ยวก่อยตั้งกล้องกินกัน ขออนุญาตใช้มือเลยนี่กล้องมาดูหน่อยนี่ช่ำๆจะเป็นแบบ เม็ดพริกไทยครับ แล้วหมูสามชั้นนี่จะ นุ่มหรือจะเหนียวเดี๋ยวชิมดู ไม่ต้องใส่ น้ำจิ้ม เข้มข้นมาก อร่อย อร่อยกว่าที่คิดครับ หอม ว้าว อร่อยจริงเดี๋ยวขออีกชิ้นหนึ่งขออนุญาตใช้มือเลย พี่น้องดูนี่ จะแบบ ฉ่ำมากเห็นไหม เข้มๆข้นๆเลย แล้วก็ไม่เลี่ยนมากครับใส่นี่เข้าไป จะได้กลิ่นของ ขออนุญาตจุ่มมือเลยเนี่ย มอล ในการเอามาหมักวัตถุดิบเรานี่ก็มาดูน้ำจิ้มหน่อย น้ำจิ้มอย่างนี้นะแล้วก็ราดบนนี้นะ นี่นะพี่น้องนะดูนะ นี่นะ ชิมดูนะครับ กระเทียมคำหนึ่ง คำหนึ่ง ผมว่าขายได้นะเนี่ย สูตรนี้น่าจะขายได้ พี่น้องมาดูกล้องกันเดินใกล้หน่อย ฉ่ำๆเลย นุ่มละลายนะครับสามชั้นแบบละลายกัน เดี๋ยว ข้าวสวยกำลังหุงกับเตาถ่าน น่าจะสุกแล้วเดี๋ยวมากินข้าวด้วยกันพี่น้อง แซ่บๆ มือแห้ง มาแล้วเด้ออ่ะผู้จัดการ
ค่ะ
กินมากกินน้อยว่าไปแต่โรงเรียนน่ะ หิวอยู่ผู้จัดการหิวเขาทำตั้งแต่เที่ยง กว่าจะได้กิน5
<laughs>
จะ 6 โมง 5 โมงครึ่งนะครับแสงกำลังจะน้อยๆแต่ว่าแสงกำลังสวยอยู่นะก็ กินได้กิน
ใช้เวลาจุดนานยังน้อยนะ
ผู้จัดการบอก ก็อยู่ไปชิบายูเลยเด้อ
<laughs>
สินีกลับบ้านนะได้หิวเขาไปกิน หลายอย่างกันแหละนี่
อ่า
ก็สวย
กินน้ำกัน
อ่ะกินเลยเนาะนั่งยังไงทำไมเราขามันเกินไป
อ่า
มาเด้อพี่น้องเด้อ สามชั้นต้มเบียร์เธอชิมเลยใช้มือก็ได้แล้วแต่เธอ
อืมจะแซ่บแท้ อืม
ราดกับข้าวสวย น้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ย ข้าวสวยห้อนๆ
อืมอืม สมกับคำรอคอย อืมอร่อยเนาะ
เอาแล้ว
เข้มข้นอ่ะ
แต่เธอไปกินอย่างอื่นมาก่อนไงผู้จัดการ
กินละ
ไปกินข้าวมาก่อนไงเมื่อกี้ ทำตั้งแต่เที่ยงบอกบ่ายสองไม่ไหวแล้ว
อืมอร่อย เข้มข้นมาก ไปขายร้านอันนั้นได้เลยนะโรงเรียน
กระเทียม เดี๋ยวบอก FC บอกเห็นปรุงอาจจะเค็มหรือเปล่า
จะเค็มเลย
ชิมให้ครับ ชิมน้ำราดเลยเนี่ยน้ำราดเลยนะ ชิมเลย
มันเข้มข้นดีอ่ะ
เข้มข้นเลย
เอาขอช้อนนี้เลยนะตักเลยนะ
เอาเลยจับเลย
ใส่ซีฟู้ดไปอีกจักหน่อยนี่แซ่บเลยได้เนี่ย
กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดหน่อยแซ่บ
อืม
ถ้าจะให้อร่อยต้องมีกระเทียม โอ้
คักเนาะ ตัวโยยเอ้ยตัวโยยเอ็นตัวโยยกัน
ตัวมากคักเลย ไอหมูสามชั้นเนี่ย ไปกับลุงเด่นลุงเด่นก็ไปลาวลุงเด่นก็ชอบกินแต่ปลา เหมาะไม่ต้อง มันรีดไขมันเยอะนั้นเราใช้เตาถ่านในการตุ๋นครับ
อืมอืม อืมลอง
เราใช้เตาตุ๋นในเตาถ่านในการตุ๋น ทำให้แบบว่า รีดหมูสามชั้นออกได้ดี รสชาติเข้มข้น
กินก็กระเทียมกระเทียม
กระเทียมสักครึ่งหัว
อู้เลยทำขายได้ เหมือนไปกินร้านไอ้นั่นเลยเนี่ย
แต่จะแพงเลยนะ
อืม
เราไปทำกินดูครับพี่น้อง เผ็ดกระเทียมหน่อยไปหนึ่ง
นั่นเหรอหวานไตเลย เขากินนี่ได้ปะนี่
เผ็ดกระเทียม
ขอกินแป๊บซี่ก่อน
เผ็ดกระเทียมมาก
กินแบบพริก กินแบบพริกกันเลย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อ เคยกินไหมครับเคยกินกระเทียมแบบว่า
แสบใส่
อยู่ดีแบบกระเทียมมันแบบ เรากัดข้างนี้แล้วมันแบบปื๊ดอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกินข้าวขาหมูแล้วกินเยอะๆอย่างเงี้ย โอ้ ตาย กระเทียมหน้านี้เผ็ดมาก นี่เอาพี่น้อง แซ่บเด้อ
ไม่แต่เกียบใส่มากอยู่ดิ แต่หนูเห็นคนจีนอ่ะเขาจะใส่ถุงมือแล้วเขาก็ จับจุบจับเลย สีน่าจะคล่องตัวกว่า เอ๊ อืม
ชอบมากพี่น้อง
ตุ๋นไว้นานๆอย่างเงี้ยมันเข้าไปข้างในหมดเลยเนาะเนาะ มันอร่อยไปเลยอ่ะ
ชอบมาก
อืม
นุ่ม วันหลังต้องมีผักกาดดอง ถ้ามีผักกาดดองสักหน่อยหนึ่งจะเพิ่มความเปรี้ยว เพิ่มรสชาติในการทานของเราได้อีกเยอะ พริกไทยเม็ดนี่ครึ่งหนึ่งให้ทุบไปแตกนะครับอีกครึ่งหนึ่ง ให้เขาเป็นเม็ดอยู่เวลาเรากัดเข้าไปเนี่ย ยุบในสว่างเลย ชอบมาก ชิมมาดู
อือหือ
อร่อย อร่อยกว่าข้าวขาหมูแล้วเนาะ
เนาะ
เขามีกลิ่นของยีสต์นิดหนึ่งนะครับอร่อยครับ
อืม กินไส้ขาวเข้าไปกับอีก
ตอนเราตุ๋นสักครึ่งชั่วโมงแรกเนี่ยกลิ่นของยีสต์นี่ขึ้นมาแบบเราชิมแบบตอนที่เนื้อหมูมันยังแบบ ไม่นุ่มไม่ละลายนะ แบบ บอกว่าเลยว่า เนาะ
ลุงเด่นทำชิ้นใหญ่มาก
ผมชอบอย่างเงี้ย แล้วแต่บางที จะเอาทำเป็นเส้นยาวๆแล้วก็ตุ๋นด้วยกันแล้วก็ค่อยมาหั่นก็ได้ หรือว่าจะทำเป็นชิ้นเล็กถ้าชิ้นเล็กไม่อร่อย คือ ต้องสูตรนี้ หรือว่าทำเป็นเส้นหมูสามชั้นใส่เป็นเส้นเลย ถึงเวลาเรามาหั่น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 บางๆ ก็จะอร่อยไปอีกแบบ
อืมกินติดมันจักหน่อยนี่แซ่บเลย
ว่าแซ่บเลยเนาะ
ว่า อืมกินข้าวอีกจักหน่อย
แล้วเรากินกับต้นหอมด้วยอ่ะ
กินแล้ว FC ยังท้วงติงอยู่เลยอะน้องฝ้ายแก้มหลุดแล้วเด้ <chuckles> ลุงเด่นก็ทำเมนูแบบ ก็น่าจะแซ่บนะ ว่ามีหนองว่างไว้เนาะ หยิกก็ได้
ใช้มือเลย
โอ้ย
กระเทียม เนาะอันนี้ไม่ได้อวยครับพี่น้องเราไปทำดู ได้สูตรนี้มาแล้วอร่อยจริง เข้มข้น ในปัตตภีละ อร่อยมาก
ใส่มีดปาดกัน
ช่ำๆเดี๋ยวเราชิมขิงก่อน นี่ ขิงที่เราไปตุ๋นครับพี่น้องแบบละลายอย่างนี้เลยนะขิงนะ ขิงนี่ก็ยิ่งหอมครับกินแล้วก็กินเข้าไปขออนุญาตยกมาเลย ลองชิมขิงดู เชื่อไหมว่าขิงอร่อยกับหมูอีกอ่ะ
เอาจังซั่นบ่
ขออนุญาตใช้มือนะพี่น้องเด้อ จูบผมไม่มือเลย ล้ำขนาด น้ำจิ้มซีฟู้ดราดไป ขออนุญาตเหมือนเดิม
อืมอีหลีอ่ะ ขิงอร่อยอ่ะ
ขิงอร่อยมาก เดี๋ยวกัดสามชั้นให้ดู
หอม
พอดี สุกกว่านี้ก็ จะยุ่ยเกินไป ถ้าแบบ สุกแล้วกว่านี้ก็อาจจะ กัดไม่ขาดไม่แข็งเกินไปอันนี้พอดี
เนาะ คันเปื่อยกว่านี้มันก็จะร่วน
เราทำกับเตาถ่าน มันเลยพอดีเนาะ
อ่า
ขออนุญาต
ให้ลุงเด่น
ซอสที่ผมเคี่ยวเนี่ยมันแบบยังเหนียวไง มันก็เลยแบบต้องใช้มือจูบหน่อยเพราะว่า มันติดมือ หลบกล้องหลบนี่นะพี่น้องดู น้ำเนี่ยอันนั้นให้เห็นตอนน้ำจิ้มย้อยๆน่ะน้ำจิ้มซีฟู้ดผู้จัดการเขาตำเองครับพี่น้อง
ใหญ่ติ้งติ้ง
ต้นหอม
อย่ายกเป็นกำลังใจให้ลุงเด่นนะ สู้ๆ
นี่คือกระเทียม พี่ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ยายมาเธอเรียกไปเรียกยายมาเป็นแบบ แท็กทีมเปลี่ยนมือเธอได้ไหม
ยังแม่นยายกลับแล้วบ่แล้วยายขี่รถมานี่บ่
ง่ายอยู่
อย่าไปเอิ้นให้เด้อ
เหมาะ
ยายกับหมูสามชั้น
เหมาแล้วครับ ไม่มีใครกินผมเหมา ขออนุญาตเหมา กล้องต่ำไปไหมเดี๋ยวดูขออนุญาตเหมาหน่อย
สวัสดีค่ะ
โอเค ขออนุญาตเหมาเลยครับพี่น้อง
หนูขอน้ำเป๊ปซี่หนูหน่อย
ขออนุญาตมาเหมาอ่ะ
ให้ลุงเด่นเหมาเลยได้ คือกว่า
กำลังแซ่บกำลังสดแล้ว ใครจะทำเมนูนี้อย่าไปกินข้าวเที่ยง ผู้จัดการเขาหิวรอไม่ไหว โอ้แซ่บบานี่ก็แซ่บ ฉ่ำมาก ดูหยดติ๋งติ๋ง ยังฉ่ำ ขออนุญาตกินสามชั้นก่อนจะ ที่สุดแล้วครับพี่น้อง อร่อยแบบ น้ำจิ้มผู้จัดการก็ทำเข้มข้นเกินอ่ะ กะว่าจะเอามาซดด้วย ข้างหลังเราเนี่ยเป็นสวนมะนาว ดู เปื่อยๆ มีแห้งมีแห้ง ขิงก่อน ตามด้วยขิงหน่อยนะ มีแห้งสมใจที่มาทำเมนูนี้ครับพี่น้อง ใส่ขิงเป็นหัวไม่ต้องซอยขิงหั่นเป็นชิ้นๆใส่เป็นหัวแล้วทุบเอา น้ำมันหอมระเหยจะออกดีมาก ขออนุญาตจูบมือ แซ่บลำแต้ บางที เมนู สามชั้นต้มเบียร์เนี่ยก่อนที่จะได้กินสามชั้นเนี่ยมันก็อาจจะ ใช้ทรัพยากรท้องเราเนี่ยไปกับอย่างอื่นเยอะพอสมควรเพราะต้องใช้เวลารอถึง 2-3 ชั่วโมงนะครับพี่น้องก็เลยจะนี่จะหน่อย นี่แต่ว่ากินได้เรื่อยๆนะแต่ว่ากินแบบไม่รีบอ่ะถ้ากินรีบไปก็จะอิ่มเกินไป แซ่บ เหมาะขนาด เราไปทำดูไม่ผิดหวังแน่นอน ชื่นใจ สำคัญอย่างเดียวตอนไปซื้อหมูสามชั้นให้เอาที่แบบมีมันน้อยๆให้ติดเนื้อมีไส้กันหลายๆชั้น มันมี ในตลาดบางที่เขาเขียนนะหมูสองชั้น หมูสามชั้นคนละราคากันครับ กินกับกระเทียมไปด้วยช่วยด้วยกันเยอะๆแบบ เผ็ด เผ็ดชาแล้วก็จะมีความ อร่อยดีอะ เหมือนไปกินข้าวขาหมูครับ ผักชีมา เผ็ดกระเทียมไปแล้ว โอ้แซ่บหลายๆพี่น้อง มีโอกาสเราไปทำดูครับพี่น้อง ผมอาจจะกินไม่หมดนะแต่ว่าผมก็จะไม่อิ่ม เพราะว่าเวลา คนเหนือห้องว่าเปิดตะวันกาบแก้วถ้าไปกินอิ่มก่อนเดี๋ยวหัวเชื้อมันจะ อิ่มไปแล้วก็มันยังมีเวลาอีกนานกว่าจะได้ชิมนะก็นั่งชิมนั่งชมบรรยากาศกันไปครับเดี๋ยวจะไปเปิดลำโพง JBL ให้มันสนั่นสวนเลยใครมีโอกาสลองไปทำดูเมนูนี้ แซ่บแน่นอน แบบละลายอ่ะสามชั้นแบบละลายเลยครับเนี่ย เยิ้มๆฉ่ำๆโอ้ มันต้องมีหัวเชื่อมด้วยเนี่ยโอ้กินกับหัวเชื่อมมันเนี่ยพี่น้องเด้อ โอ้ สุดยอดครับพี่น้องสุดยอด